สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ค่ะโศภิตาก็จะพาท่านผู้ชม ไปเปลี่ยนวัสดุปลูก หรือว่าเปลี่ยนดินไม้สกุลอโกลนีมากันนะคะ ไม้มงคลไม้ใบค่ะ วัสดุที่โศภิตาจะใช้มีส่วนผสมอะไรบ้างนั้นตามโศภิตาไปค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับวัสดุปลูกที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับ1ส่วนค่ะ ใบก้ามปูหมัก1ส่วนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับมะพร้าวสับนะคะ ก็ผ่านการแช่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม และก็ ใบก้ามปูก็ผ่านการหมักมาเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมโศภิตาก็จะใช้อัตราส่วน1ต่อ1นะคะสำหรับนำมาเป็นวัสดุปลูกอโกลนีมาหรือว่าไม้ใบไม้มงคลที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวโศภิตาขออนุญาตคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ท่านผู้ชม และตอนนี้โศภิตาก็ได้นำส่วนผสมทั้งสองอย่างขนาด เท่าๆกันนะคะ อัตราส่วนก็คือ1ต่อ1นะคะใบก้ามปู1ส่วนมะพร้าวสับ1ส่วนคลุกเคล้าเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็จะใช้ปุ๋ยออสโมโคสค่ะ แบบนี้นะคะเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะสำหรับสูตรที่โศภิตาใช้อยู่ประจำก็จะเป็นสูตรเสมอค่ะ13 13 13นะคะท่านผู้ชมสามารถลองก้นกระถางก่อนนำไปปลูกลองวัสดุปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับอโกลนีมาไม้มงคลชุดนี้นะคะ เป็นไม้ที่โศภิตาทำการแยกหน่อไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ากระถางน้องจะเล็กนะคะ รวมทั้ง รากน้องเริ่มจะมาแบบนี้แล้วนะคะโศภิตาก็จะมาเปลี่ยนอัพไซส์กระถางให้เขาโตมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้นะคะโศภิตาก็จะใส่วัสดุปลูกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะโรยปุ๋ยออสโมโคสลงไป วัสดุปลูกเก่าที่ยังมีอยู่แบบนี้ยังใช้ได้นะคะท่านผู้ชมเขายังไม่ถึง ขนาดว่าเสื่อมสภาพนะคะ สามารถ อาจจะเคาะออกบ้างได้เล็กน้อยนะคะ แต่อย่าออกหมด เพราะว่าจะทำให้ ระบบรากที่เขากำลังเกาะยึดดิน หากเขาหลุดออกจากวัสดุปลูกเยอะไปจะทำให้น้องน็อกได้นะคะ ไม้ของเราก็จะเหี่ยวเฉาได้นะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าหากว่าเรายังคงดินปลูกเก่าเขาไว้ ติดกับรากเขาเหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะไม่เหี่ยวเฉานะคะ ไม้ก็จะฟื้นตัวไวนะคะ นี่เลยค่ะ โศภิตาก็ทำการเปลี่ยน up size ให้น้องพร้อมทั้งเติมวัสดุปลูกแบบนี้นะคะ และถ้าหากว่าไม้ต้นไหนของเรามีขนาดทรงพุ่มที่ใหญ่นะคะ เราก็สามารถ up size น้องให้ใหญ่ได้อีกนะคะ นี่เห็นไหมคะ รากกำลัง สะพรั่งเลยค่ะ น้องกำลังสวยเลยนะคะ โศภิตาก็จะเปลี่ยนจาก ไซส์นี้ น่าจะเป็น 6 นิ้วนะคะ เป็น 8 นิ้วนะคะท่านผู้ชม เราก็จะใส่เติมวัสดุปลูกลงไป ก่อนแล้วก็โรยด้วย ออสโมโคสนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถใส่น้องลงไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเติม วัสดุปลูก หากเราคอยหมั่นดูแลคอยเปลี่ยนดินรวมทั้งใส่ปุ๋ยเขานะคะ เราก็จะได้ไม้ที่มีลักษณะที่ สวยงามนะคะท่านผู้ชมน้องก็จะไม่แกรนนะคะ เนื่องจากว่าน้องได้รับการดูแลการเปลี่ยนรวมทั้งการให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับวัสดุปลูกที่โศภิตาทำการผสมนะคะ สามารถนำไปปลูกทั้งไม้ที่เราตัดแล้ว น้องมีรากก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับบางต้นนะคะ หากว่าวัสดุปลูก ข้างบนด้านบนของน้องแบบนี้เยอะเกินไปเราก็สามารถ ค่อยๆเขี่ยออกได้นะคะท่านผู้ชม ถ้าหากเราอยากจะให้น้องมีวัสดุปลูกใหม่เยอะๆนี่ค่ะ โศภิตาก็จะใช้แบบนี้นะคะ นำวัสดุเก่าออกบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่อย่าเอาออกซะจน เหลือแต่รากนะคะ น้องจะเหี่ยวนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะเราก็สามารถเกลี่ยออกแล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปแบบนี้นะคะท่านผู้ชม และตอนนี้โศภิตาก็ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกพร้อมเติมปุ๋ยให้กับน้องชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปลูกในส่วนของหน่อนะคะ โศภิตาก็ได้ตัดหน่อที่มีรากออกจากตอนะคะ ก็คือเป็นตอแม่พันธุ์ของโศภิตานั่นเองค่ะ และตอนนี้ โศภิตาก็ทำการตัดออกมาแบบนี้นะคะ ทาปูนแดงปิดแผลนะคะ หลังจากที่เขาแห้งแล้วเราก็จะมาปลูกกันนะคะ ก็สามารถใช้วัสดุที่โศภิตาผสมไว้ชุดนี้เลยค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ หากว่าน้องมีรากเราสามารถเติมปุ๋ยได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่ง แผลที่โศภิตาทา น้องแห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะเราสามารถปลูกเขาได้เลยนะคะ แต่ชุดนี้กับชุดที่เปลี่ยนวัสดุปลูกชุดแรกเราจะต้องแยกกันนะคะ เพราะชุดนี้โศภิตาต้องเพิ่งตัดน้องค่ะ ระบบรากก็ยังไม่ได้ยึดเกาะกับวัสดุปลูกนะคะ โศภิตาก็จะทำการแยกไว้ในที่ร่ม หรือว่าหากท่านผู้ชมมีตู้อบก็สามารถนำเขาเข้าไปอบได้7 วันถึง 15 วันนะคะ ก็จะได้ช่วยให้น้องมี ความเด้งความสวยไม่เหี่ยวนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ชื่นชอบหรือว่ารักในการปลูกนะคะ ไม้อโกลนีมาเป็นไม้ที่ให้ความสวยงามเรา และก็เป็นไม้ที่ขยายได้ง่ายค่ะ ท่านผู้ชมสามารถทำจำนวนได้แบบ หลายวิธีด้วยกันจะเป็นทั้งวิธีการแยกหน่อหรือว่าการยกยอดนะคะ โศภิตาก็จะนำมาทำเป็นคลิปให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่มือใหม่อยากจะแยกอยากจะขยายต้องทำยังไง และวัสดุปลูกมีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ได้ ทำและก็ บอกสูตรไม่ลับให้กับ พี่ๆทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้กันได้นะคะสำหรับวัสดุปลูกก็มี หลายสูตรด้วยกัน บางท่านอาจจะมีสูตรอีกแบบนึง แต่โศภิตาก็จะใช้เป็นวัสดุปลูกแค่2ชนิดก็จะเป็นมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำและก็ใบก้ามปูหมักแค่นี้นะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะท่านผู้ชม หากท่านไหนอยากจะลองทำก็ลองนำไปทำดูได้นะคะ และก็ยังมี เคล็ดไม่ลับอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับ กระถางที่เรานำมาใส่นะคะ จะต้องไม่เล็กจนเกินไปและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ มือใหม่หลายๆท่าน บางท่านอาจจะคิดว่ากระถางยิ่งใหญ่ น้องก็ยิ่งจะได้รับสารอาหารเยอะ อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับการปลูกอโกลนีมานะคะ ระยะแรกๆเราต้องใช้กระถางให้พอเหมาะค่ะ หากน้องมีทรงพุ่มที่เล็กเราก็ใช้กระถางที่เล็กนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องมีทรงพุ่มที่เล็กแล้วไปใช้กระถางใหญ่ๆ เพื่อจะได้ประหยัดเวลาในการปลูกครั้งหน้าไม่ดีนะคะ แบบนั้น จะทำให้ระบบรากของเขาเน่าได้ค่ะ เนื่องจากว่าความชื้นในกระถางที่ใบใหญ่จนเกินไปค่ะ จะทำให้ความชื้นเยอะแล้วก็รากเน่าได้นะคะท่านผู้ชม หากว่าท่านไหนพบเจอปัญหาเกี่ยวกับอโกลนีมามีใบช้ำน้ำหรือว่ารากเน่านะคะ ให้รีบเปลี่ยนวัสดุปลูกทันทีนะคะท่านผู้ชม หนึ่งของสาเหตุที่น้องไม่โตใบเน่ายอดเน่ารากเน่าก็เกิดจากความชื้นในดินนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะโศภิตา ไม้มงคลก็ได้พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนวัสดุปลูกกันรวมทั้งเติมปุ๋ยให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้โศภิตานำเคล็ดไม่ลับมาฝากท่านผู้ชมหลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นวัสดุปลูกใช้อะไรและอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ รวมทั้งใช้ปุ๋ยที่พอเหมาะกับน้องเป็นปุ๋ยสูตรไหนนะคะ และก็กระถางขนาดที่พอเหมาะสำหรับปลูกอโกลนีมานะคะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับอโกลนีมาอยากสอบถามสามารถทักมาที่เบอร์โทรที่โศภิตาปักไว้ที่หน้าจอให้ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาในกรณีที่โศภิตาพอจะทราบนะคะ บางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ไปนะคะท่านผู้ชม โศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าโศภิตาจะนำไม้มงคลมาจัดโปรแบ่งปันรวมทั้งบอกสูตรเคล็ดไม่ลับให้กับท่านผู้ชมอีกสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ